จัดว่าพร้อมแล้วนะครับสำหรับมวยคู่แสงมณีกับกุหลาบดำครับพร้อมแล้วลุยครับแสงมณีปะทะกุหลาบดำน้ำหนักผ่านแล้วครับเจอกันในศึก ONE ลุมพินี 2 เตรียมพบกับความสนุกตื่นเต้นเร้าใจของศึก ONE ลุมพินี 2 ครับในวันศุกร์ที่ 27 มกราคม 2566 นะครับโดยคู่เอกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างสอนยอดมวยรุ่นแบนตัมเวทครับทารกเงินล้านแสงมณี PK แสนชัยมวยไทยยิมขอโอกาสชำระแค้นที่รอมานานกว่า 2 ปีครับกับสายอุกาบาตกุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยเพื่อชิงโอกาสที่ทั้งคู่จะกลับเข้ามาลุ้นความสำเร็จใน ONE Championship อีกครั้งครับรวมด้วยมวยอีกประมาณ 10 คู่เลยครับที่รอฟาดฟันกันเพื่อให้แฟนๆมวยเข้ามาดูครับแล้วก็มีคู่ของอวตาร PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับทางโมฮัมเหม็ดเซียซารานีครับคู่นี้ชกกันที่รุ่นเฟเธอร์เวท 155 ปอนด์ครับแล้วก็มีคู่ของแชร์ซอสคาบูทอฟครับเจอกับทางนักรบแฟร์เทคคู่นี้ชกกันรุ่นฟลายเวทครับ135 ปอนด์และก็อีกหนึ่งคู่ครับรุ่นอะตอมเวทเล็กๆครับถือว่าทีเด็ดของประเทศไทยเลยยอดดอยแก้วสำริดครับเจอกับทางทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์แล้วก็คู่ที่หลายคนจับตามองครับการเปิดตัวเดบิวต์ของยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์ครับเจอกับทางชิวิอูครับชกกันที่แคชเวท140 ปอนด์แล้วก็มีคู่ของพงศิริ PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับทางเฟอร์ซานซิกเคครับคู่นี้ชกกันเป็นรุ่นแบนตัมเวท 145 ปอนด์ครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆนะครับ ทั้งพงศิริและก็เฟอร์ซานไม่ผ่านนะครับ ก็เลยตกลงกันชกในพิกัดเฉพาะที่ 152 ปอนด์นะครับ แล้วก็มีคู่ครับเป็นคู่แฮร์รี่เกรซครับ เจอกับทางอารัสมาดานีคู่นี้ก็ต่อสู้แบบ MMA นะครับ เป็นมิดเดิลเวทครับ 205 ปอนด์ แล้วก็มีคู่ของอีเลียสกาซาลีครับ เจอกับทางอายัดอาบาดครับ คู่นี้ชกกันเป็นมวยไทยนะครับ 135 ปอนด์ ขยับลงมาอีกครับ เป็นมารีรูเมดครับ เจอกับทางไถหงาน คู่นี้ก็ชกเป็นมวยไทยครับอะตอมเวท 115 ปอนด์ แต่จริงๆนะครับไถหงานเนี่ยชั่งน้ำหนักไม่ผ่านครับจึงยินยอมชดใช้ค่าน้ำหนัก และก็ตกลงชกกันในพิกัด 119 ครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่ของจาคุบเวแมนครับเจอกับทางริคาโดแคนดิติสแตกครับวันนี้ก็สู้แบบ MMA ครับพิกัดรุ่น 145 ปอนด์ครับแล้วก็มาถึงช่วงที่เราต้องพูดถึงมวยคู่เอกนะครับแสงมณีเจอกับกุหลาบดำครับแสงมณีอายุ 25 นะครับส่วนกุหลาบดำใน 26 จริงๆก็พอๆกันนะครับมวยสุรินทร์นะครับสุรินทร์เจอกับขอนแก่นนะครับตอนนี้แสงมณีก็อยู่ที่ PK ซ้อม PK แสงมณีกุหลาบดำในซ้อม PK เหมือนกันเลยหลังๆนะครับถ้าพูดถึงฟอร์มหลังไฟล่าสุดกุหลาบดำ แพ้ยอดเหล็กเพชรนะครับแสงมณีแพ้ยอดเหล็กเพชรทั้งคู่นะครับต่างฝ่ายต่างแพ้ยอดเหล็กเพชรพูดกันตามตรงนะครับตามภาษาคนดูมวยเลยคือถ้าต่อยมวยไทยในประเทศไทยที่ไม่ใช่รายการ ONE นะครับยังไงแสงมณีก็น่าจะกินขาดแล้วก็เผลอๆราคาจะออกมาต่อแพงด้วย2-1เลยอย่างเงี้ยครับขึ้นมานะครับไม่มีหรอก5 2 5 4นะครับขึ้นมานี่มี 2-1 3-1 เลยแล้วก็มาดูในรายการ ONE ครับทีนี้ในรายการ ONE เนี่ยพอมันเป็นไฟท์ที่กุหลาบดำนะเขาถนัดหมัดนะครับแล้วถ้าต่อยแบบนี้นะครับเกมเปิดนะครับนักมวยไทยแต่คนอย่างที่เราเห็นนะอย่างคู่ล่าสุดที่ได้ดูกันนะไอ้ขุนศึกเล็กที่ไปชกนะครับขุนศึกเล็กเจอกับทางของสิงห์มาวินใช่ไหมนะครับก็ตอนแรกอาจจะแบบเหมือนมันจะเป็นมวยน่าเบื่อหรือเปล่าแต่พอไปชกในรายการ ONE มันซะงั้นนะครับคู่นี้แลกกันมันซะงั้นแต่ว่าสุดท้ายนะครับโอ้โหทางสิงห์มาวินหมดนะครับหมดก็ถือว่าสารภาพไปในยกสุดท้ายครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห เกม ONE เนี่ยกรรมการเขาบีบให้ชกกันได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราแสงมณีอาจจะ หาโอกาสหนียากนะครับแต่ว่ากุหลาบดำถ้าโดนหนักๆไปก่อนนี่อาจจะเป๋เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าคู่นี้มันจะสนุกมากๆนะครับแฟนมวยมองใครชนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับส่วนตัวครับก็ ยังมองว่ามีลุ้นนะครับมีลุ้นต้นๆเนี่ยก็ต้องเชื่อที่กุหลาบดำไปก่อนแต่ว่าถ้าผ่านยก2ครึ่งไปเนี่ยนะครับถ้าแสงมณีไม่ผลีผามแสงมณีเตะได้นะครับยังไงก็ลงยากนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยที่เรื่องของร่างกายครับการฟิตซ้อมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเอาจริงๆนะตอนแรกที่บอกว่ากุหลาบดำซ้อมพีเคแต่ว่าก่อนที่จะชกกับแสงมณีเนี่ยเขาก็กลับไปซ้อมที่ค่ายของเขานะครับถือว่าก็ทิ้งระยะห่างกันไปประมาณสักเดือนนึงเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นอีกคู่ที่น่าดูแฟนมวยชอบใครคอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยครับแล้วก็พูดถึงคู่ยอดเหล็กเพชรนะครับจริงยอดเหล็กเพชรก็ถือว่าเป็นการเดบิวต์นะครับยอดเหล็กเพชรเคยที่จะเข้าไปอยู่ในโปรแกรม ONE มาแล้วนะครับคือเคยเข้าไปเป็นริใน ONE แต่ว่าก็ไปไม่ได้น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับที่ไม่สามารถที่จะไปต่อยต่างประเทศได้หมายถึงว่าไปต่อยในรายการ ONE นะครับแต่ว่าต่อยญี่ปุ่นเราก็เคยเห็นนะครับเอาจริงก็มี1ล้านเล็กมียอดเหล็กเพชรพวกนี้แหละนะครับคือไม่ ONE ไม่รับส่งออกแต่ว่าท่านเนี่ยมันเป็นการต่อยในประเทศไงนะครับเพราะฉะนั้นยอดเหล็กเพชรก็เลยต่อยได้ ก็ต้องมารอดูครับไฟเดบิวต์ของยอดเหล็กเพชรอาวุธจะเป็นยังไงนะครับเอาจริงอาวุธยอดเหล็กเพชรก็ไม่ได้เยอะเลยนะหลังๆก็ไม่ได้มีอาวุธเยอะอะไรมากมายแกจะเดินเข้าไปต่อยหมัดเตะขาแล้วก็มีฟันศอกนะครับถือว่าเอาความแข็งเข้าสู่เอาความแกร่งเข้าสู่นี่คือยอดเหล็กเพชรสมราคาครับคำว่ายอดเหล็กเพชรคนเหล็กนั่นแหละนะครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามมาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ